2พระเอกดาวรุ่งสุดฮอตจากทางช่อง 7 HD บิวณัฐพล และตรัยจักรภัทรสองพระเอกคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าบทที่ผ่านมาเนี่ยจะยังไม่ใช่พระเอกนำเดี่ยวเต็มตัวของเรื่องนั้น แต่ก็เป็นบทที่เด่นและสะดุดตาคนดู คนดูอย่างเราเนี่ยต้องชื่นชมเลย มีทั้งหน้าตาที่ดีและฝีมือที่ดีด้วย และเราเชื่อว่าสองคนนี้เนี่ยเขาก็ต้องพัฒนาฝีมือให้ดีกว่าเดิม ยิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอน อนาคตก็คงจะหนีไม่พ้นตำแหน่งพระเอกแถวหน้าของช่อง ขอเริ่มต้นคลิปด้วยพระเอกคนนี้ บิวณัฐพล บิวนะคะ ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายเรื่องเลย แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พระเอกเลยสักเรื่องเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเอกรอง ละครเย็น ละครหลังข่าวก็มีเล่นบ้าง แต่บทเนี่ยจะไม่เด่น แต่บทที่ทุกคนพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องราชนาวีที่รัก ซึ่งก็นานมากแล้ว เป็นบทที่ไม่ได้เด่นอะไรมากมาย แต่ก็มีบทพีคของตัวละครนี้อยู่ฉากหนึ่ง ทุกคนเนี่ยดูแล้วต้องชื่นชมเลย และผลงานต่อๆมาก็ไม่ได้มีอะไรเด่นมากมาย แล้วก็กลับมามีกระแสชื่นชมอีกครั้ง ในละครเรื่องทางเสือผ่าน กับบทไกลน้องคนเล็ก หลายคนชื่นชมเพราะว่าบทนี้เนี่ยเด่นขึ้นมาแล้วก็เป็นละครหลังข่าวด้วยนะคะ มีความเด่นขึ้นมา เพราะบทนี้เนี่ยมันเด่นไปทางพระเอกทั้ง3คน ซึ่งบิวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพระเอก ซึ่งหลายคนก็ชื่นชมนะคะ บวกกับหน้าตาที่ดีด้วย แล้วก็ฝีมือที่ดีด้วย กลายเป็นคู่จิ้นกับนางเอกที่เขาคู่กันในเรื่องนั้นด้วยนะคะ หลายคนเนี่ยก็อยากให้ช่อง7นะคะ ดันบิวขึ้นมาเป็นพระเอกกับเขาบ้าง ซึ่งตอนนี้นะคะ แฟนคลับของหนุ่มบิวก็ดีใจได้เลย เพราะว่าเขาเนี่ยได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกครั้งแรกแล้ว ในละครเย็นเรื่องคุ้งเสน่หา ประกบคู่กับชิงชิงคลิษฐานะคะ ก็มารอลุ้นกันว่าการขึ้นแท่นเป็นพระเอกครั้งแรกของบิวจะออกมาเป็นแบบไหน ซึ่งเราเชื่อว่าเขาต้องทำได้ดีแน่นอน และเขาก็ยังมีละครฟอร์มดีอีกเรื่องนึง ก็คือเรื่องเสาห้า และเราเชื่อว่าบทนี้ก็คงจะเป็นบทที่ดี อีกบทหนึ่งที่บิวได้รับเล่น มาต่อกันที่พระเอกน้องเล็กคนนี้ ตรัยจักรภัทร ไตรจักรภัทรนะคะ ผลงานเรื่องล่าสุดเลยที่ on air อยู่ตอนนี้ ก็คือเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ได้รับคำชมมากมาย กับบททางไทย ใครดูเรื่องนี้บ้าง ต้องยกนิ้วให้กับการแสดงของเขาเลยนะคะ นี่ขนาดละครยังเดินทางมาไม่ถึงครึ่งเรื่องนะคะ เรายังเห็นฉากที่ท้าทายฝีมือไปหลายฉากแล้ว ถ้าละครเนี่ยดำเนินเรื่องไปอีก แล้วว่าเราต้องเห็นฉากที่ท้าทายฝีมือของเขามากเพิ่มขึ้นแน่นอน แอบกระซิบนิดนึง บทของทางไทยเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน ดูให้จบล่ะ ย้อนกลับไปผลงานก่อนหน้านี้ของตรัยจักรภัทรก็คือละครเย็นเรื่องเด็กเสเพ ถ้าใครได้ดูเรื่องนี้ก็คือเล่นดีมาก ถ้าจำไม่ผิด เรื่องนี้น่าจะเป็นผลงานเรื่องที่2ของเขานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผลงานเรื่องที่2เนี่ย แต่เล่นดีมาก โดยเฉพาะฉากดราม่าเนี่ยทำได้ดีมาก แล้วก็มาเรื่องนี้เรื่องหลงกลิ่นจันทร์คือเล่นได้ดีสุดๆ ฝีมือพัฒนาเร็วมาก ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยอายุยังน้อยนะคะ กระแสชื่นชมมาขนาดนี้ เราเชื่อว่าช่อง 7เนี่ยก็คงเตรียมดันเขาขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้วแหละ ก็เหมือนกับบิว ตอนบิวกระแสก็แรงเหมือนกัน ช่อง 7ยังให้โอกาสบิวเป็นพระเอกแล้ว คราวนี้ก็มาถึงคิวของตรัยจักรภัทรแล้ว ก็รออย่างเดียวว่าช่อง 7เนี่ยจะให้เขาเป็นพระเอกเมื่อไหร่ ก็มารอลุ้นกัน นอกจากเรื่องหลงกลิ่นจันทร์แล้วนะคะ เขาก็ยังมีอีกเรื่องนึง ก็คือเรื่องพริกกับเกลือ ทั้งบิวณัฐพล แล้วก็ตรัยจักรภัทรเนี่ย ก็ได้รับคำชมจากแฟนๆละครช่อง 7 มากมาย ถึงแม้ว่าบทที่ผ่านมา ก็อย่างที่เราบอกไปว่ายังไม่ใช่พระเอก แต่บทเด่นฝีมือดี สะดุดตาคนดู จนเราต้องชม ตอนนี้นะคะบิวก็ได้รับโอกาสจากทางช่อง ให้ได้เป็นพระเอกแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ตรัยจักรภัทรว่าเมื่อไหร่จะได้เป็นพระเอก แต่เราเชื่อว่าวันนั้นต้องมาถึงแน่นอน ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีความผิดพลาดตรงไหน เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ